สวัสดีจ้า สบายดี ตอนนี้มาถึงเมืองอุบลราชธานีแล้วนะคะ มาพักที่โรงแรมค่ะ ส่งไหวบ่ เมื่อยบ่เฮ้ย ถึงโรงแรมแล้วจ้า นี่ค่ะ มื้อนี้กะสินอนกับเอื้อยเพิ่นนี่ล่ะค่ะ เตียงคู่ จ้า จ้า แล้วไปทางล่าง เอื้อยก็เป็นเอื้อยฮัก นับถือกันมาโดนแล้วล่ะจ้ะ โรงแรมมีระเบียงกว้างอยู่เด้ อยู่หลังโลตัสจ้ะ หลังโลตัสเมืองอุบล วันนี้สาวแว่นมาเที่ยวเมืองอุบลนะคะ มากับพี่ ในนามเป็นพี่เนาะ แล้วก็หมู่ฮัก หมู่ บ่แม่นหมู่ฮักดอก หมู่ใหญ่มานำกัน หมู่แต่สมัยเรียนใหญ่มานำกัน แล้วเราก็จะออกไปกินข้าว เอากระเป๋ามาเก็บเฉยๆ แล้วออกไปกินข้าวค่ะ ค่ะ เราจะพามานั่งชิลนะคะ มันเด็กครับ ก็สิพามานั่งชิลๆ ล่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เราจะไปไหนกันคะ
เรามาอะไรนะ พูดไม่เป็นแล้ว
<laughs> กินอิ่มแล้วพูดไม่เป็น
ต้องพาไปไสก็ไป
ไปเบิดนั่นแหละเนาะ
เราจะมาชมวิวตรงนั้น
สวัสดีค่ะ ลงข้างล่างเลยค่ะ ปลายังเฮ้ย คืองามแท้ จับไปขังใส่ตู้ไว้นะ ปลาธรรมชาติได๋ อันนี้
บ้านเฮานี่
แม่น้ำธรรมชาติได๋
คนงามเลย
มีฮอดปลาจ้ะ
งามเนาะ
เหมาะกับการเลี้ยงเลยนะ วันนี้เพื่อนพาเที่ยวจ้า ทัวร์เลยนะ ทัวร์อุบล 1 วัน แล้วเราก็จะกลับพรุ่งนี้ โอ๊ย ไปหาปลาก่อนนะ ไปใส่ลอบ มีฮอดลอบดักปลาพุ่นน่ะ นึกว่ามีแต่อยู่บ้าน นี่ก็มี
สร้างแต่ห้องน้ำ
มันคือแม่น้ำอีหยัง
น้ำมูล
น้ำมูล
สิแม่นน้ำมูล
บรรยากาศได้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าชื่อร้านอะไรนะคะ เขาพามาเราก็เลยมา เป็นแม่น้ำมูล โอ้ย มีฮอตรอบปอปีซ่าจะมาหาปลาปะคะ ทางนั้นก็กำลังถ่ายรูปอยู่ ผัวเมียกำลังถ่ายรูป อันนั้นคือเป็นเพื่อนที่ใหญ่มานำกัน สมัยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนำกัน
นั่ง
บรรยากาศสวยนะคะ นี่ลงไปถ่ายได้รูปนี้
อ้าว ลองเครื่องบินให้มันได้
ถ่ายดิ บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศสวยค่ะ อยู่ที่อุบลนะคะ ลงไปถ่ายข้างล่างพุ่น
สมมุติมันหลุดลง
หลุดลงเธอก็ไหลไปตามแม่น้ำ บ่ต้องกลับลาว อ้าว มีห้องนอนด้วยเหรอ มีห้องอะไรเนี่ย แต่จะพาชมบรรยากาศ แต่ว่ามีเสียงเพลงนะคะ เสียงเพลงเบาๆ ค่ะ บรรยากาศยังไง ตอนนี้เราอยู่ที่อะไรนะ ชื่อยังวะ
บลูสกาย
บลูสกายเหรอ อ่ะ ข้างในสีขาวๆ เป็นห้องพักป่ะนะ อ๋อ เป็นตาเอาว่า เอาเป็นตาเอาผัวมาฮันนีมูนจีดอก แต่ผัวบ่มีได้ละ อันนี้ก็คือทีมงานนะคะ คนที่เพิ่นมาหาอยู่อุบล เป็นญาติทั้งอุบลค่ะ จะเป็นญาติของเพื่อนๆ นั่นเองนะคะ
ใส่แว่นก่อน
แม่น้ำมูลบ่นี่นะ
แม่น
เออ
เต้
กะไหลเชี่ยด้วยเนาะ
มึงลอง มึงดู มึงบ่โตจ่อย มึงบ่
ลอง บ่ลอง จะลองพุ่นละ เออ มันม่วน
บ่ มึงบ่จมดอก มึงลอง ลอง เอ้า มันคือลายขึ้นอันนี้
จักว่าสิหาก็บ่พ้อบ่จัก เป็นคาเฟ่ค่ะ บรรยากาศก็ดีนะคะ เป็นคาเฟ่มานั่งจิบเบียร์เบาๆ ค่ะ มาฮอดพี้เพิ่นก็เลยพามากิน พามาจิบเบียร์ พามานั่งชิลๆ
แพงกว่า
ทางบ้านเฮาซั่นละเนาะมันจะแพงกว่าคันมองหน้าเวทีน่ะ
ครึ่งหนึ่ง
เว้ากันก่อนแม่นี่ตกลงกันว่าสิเอาหมองไหนมันโทรมันจังได้เว้ามันจังสิบ่ได้ถามกันน่ะนะ
แต่เราข้างหน้าก็ได้
คันอยากได้ข้างหน้าอยากจับมือผู้บ่าว
เอ๊ะแนวมาแล้ว
ได้ของเนาะ
มาทั้งทีเนาะก็อยากจับมือผู้เบาได้หั่นแล้วเนาะ
ก่อนว่ามันหวานบ่
อย่ามาอยากจับผู้บ่าวไทยเนาะ
โอ้ยแก้วเดียว
สองขวดนั่นแก้วนึง
เอาแบบไปบ่ได้ได้นะนี่
เอาเพิ่นบ่ได้เสิร์ฟครับเอาเสิร์ฟเองเอาเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟจ้ะเสิร์ฟไปเลย
คอยสิเสิร์ฟดอก
เร็ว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 
เสิร์ฟ
เสิร์ฟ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 
อยากนั่งเจ็บ
เสิร์ฟเอาทิปก่อนเด้อ
วันนี้วันนั้น ก็ยันหนามาบนเตะ
เอาสองประมาณเจ็ดคนค่ะอยากได้กลางๆแถวข้างหน้า แต่ไม่เอาหน้าสุดเอากลาง
แค่หน้าสุดก็เอาเลยล่ะถ้าราคา ไม่เย็นไม่
อ้าวรถกะครับให้สิไปให้เสิร์ฟอยู่ เอ๊ะคนทำนี่แม่
หาได้เนาะ
เออรถกะครับให้สิไม่ให้เสิร์ฟอยู่โคตรโพ
ก็อยากลงตัวเองมาได้
บรรยากาศ
เพิ่นลงเอาเบียร์ให้เขาต้มเบียร์ฮ้อนเนาะ
เนี่ยก็
กินเบียร์ฮ้อนๆแดงจ้ะ
ราคามันเห็ด
ได้กินกันเป็นอันนี้นะกินน้ำฮ้อนๆแล้วมันได้แห้งมันเศร้า
ไปทั่ว Blue Sky Coffee อ๋อมันเป็นไอ้นี่เป็น
ห้องน้ำ
คาเฟ่
อยู่ไกลเลยเนาะ
เป็นยังยำมูใส่หูหายนะท่านยังยิ้มแล้วมัน
อันนั้นก็แม่นบ่ห้องน้ำ
เนาะ
ไอ้นี่เป็นมันเต็มที่ที่ฝั่งนั้นก็จะเป็นทางลงแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นห้องแอร์นะคะ แต่คือว่าโอเคบรรยากาศได้สถานที่จอดรถก็โอเค
เสื่อมไปแน่
ไวไฟคาเฟ่เด้ๆก็เจียมบรรยากาศชิลๆค่ะ ริมแม่น้ำมูลนะคะ ตอนนี้น้ำก็กำลังขึ้นอยู่จ้ะ
ใช่มันมืดแต่ไปเบิ่งยัง
มันมืด
คืนน้ำผ้ามันแจ้ง
นี่นี่นี่ปิ่นมาแล้วนี่แจ้งแจ้งหนึ่งเจ้าต้องไปยืนมองนั้น
ทำไมไม่เอาลงมาล่ะ
เอื้อยบ่งานนี้เพื่อแม่ตอนไหนเออบ่เอาน้ำไปอันนี้
แซลมอนบ่
เอื้อยอะต้องเงินเองบ่กิน
แซลมอนค่ะเอ็นไก่ทอดยำเหรอ แซลมอนสองจานคือกับแก้มค่ะ พามานั่งเพิ่นพามานั่งชิวๆ
เขาล้างบ่เก่ง
ตอนดำหน้ามันไปขานี้ก็ว่าลัดรถ
เนาะ
เออเป็นเขาใส่อย่าง
ปุ๊บดำหน้ามาเลยเดี๋ยว
ล้างบ่
วายไอ้หนู โดย เป็นบ้าวแล้วเนาะปวดหาหา
เป็น
ซ่อทำไมลงไปเลย
เดี๋ยวเสียลง
ลงไปเลยนะคะตอนนี้เรากำลังจะรับประทานแล้วก็ทำรับเครื่องดื่มนะจ๊ะ
จะบอกสิแหละ
ชิวๆไปดอกชิวๆทันที
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
แซลมอนใช่ไหม มาค่ะชิวๆจิบๆ
กินเป็นเรือสัน เอา แก้วคอย
แต่ผิดจอก มาน้ำกันกระหลงจอกกันแล้วแบบนี้
เอารถวันนี้นะเอารถ
บรรยากาศพี่น้อง
เก๋เก๋
โอเคครับพี่น้องกาสิฝากบรรยากาศไว้สำนีนะคะมื้อนี้กาสินอนอยู่เมืองอุบลนะคะพรุ่งนี้กลับแต่เช้าจ้ะ ไปซื้อของอยู่มุกดาหารแล้วก็สิกลับ มื้อเช้าน่าจะประมาณ8 โมงเช้าก็พากันกลับ ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
ตั้งได้เนาะนั่งแบบง่ายๆกับว่านั่งเนาะ
จักบ่ได้พานั่งแบบนี้นะนั่งยากแท้
ไม่ได้เก่งใจเลย
กะยามันจะได้นอนเด้
บ่ โอเคค่ะสวัสดี
นี่ค่ะซิม